แค่เงินค่ารักษาการฟอกไตอะค่ะ ประมาณนี้ก็ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกคนนะคะไมซุงค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องน้องหอมท่าเดื่อนะคะ ในคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปแรกของในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ อันนี้เป็นคลิปแรกเลยนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่กันทุกๆคนเลยนะคะไมซุงค่ะนะคะ ก็ในตอนนี้นะคะน้องหอมเองมาอยู่ที่เมืองโกนะคะ เมืองโกที่อยู่ทางฝั่งท่าขี้เหล็กแม่สายนะคะ ก็คือเอ้ยไม่ใช่ อยู่ทางฝั่งพม่านะคะ ไม่ใช่ที่อื่นนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นนะคะ น้องหอม ก่อนหน้านั้นนะคะ น้องหอมเคยไลฟ์สดไปนะคะ ก็มีคนถามเข้ามาว่าเมืองโกอยู่ที่ไหนนะคะ แล้วก็เป็นส่วนไหนของทางเอ่อทางพม่านะคะ ก็คืออยู่ทางทางฝั่งที่เราจะไปทางท่าขี้เหล็กนี่แหละนะคะ ก็คือวันนี้น้องหอมจะมาหาน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ที่จะที่มีน้องสาวคนหนึ่งนะคะ ก็คือขอความช่วยเหลือเข้ามาหาทางช่องน้องหอมท่าเดื่อนะคะ ก็วันนี้น้องหอมได้มาอยู่ที่ เมืองโกแล้วนะคะ มีเสียงรบกวนเยอะแยะเลยไม่รู้ว่าพี่ทุกคนได้ยินหรือเปล่านะคะ เพราะว่าตอนนี้น้องหอมเองอยู่ที่ข้างถนนใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าน้องเขาบอกว่าอ่าถ้ามาถึงเมืองโกนะคะ อยู่ที่หน้าโรงเรียนนะคะ ก็เดี๋ยวให้ติดต่อน้องเขาเดี๋ยวน้องน้องเขาอาจจะออกมารับนะคะ ตอนนี้น้องหอมอยู่ที่หน้าโรงเรียนแล้วนะคะ น้องคนนี้นะคะที่ขอความช่วยเหลือเข้ามาทางช่องน้องหอมท่าเดื่อนะคะ ก็บอกว่าอยากให้น้องหอมช่วยเป็นกระแสนะคะ หรือว่าไม่ใช่ช่วยเป็นมาถ่ายทอดเรื่องราวของน้องนะคะ ถ่ายทอดเรื่องราวของน้องให้บนอินเทอร์เน็ตได้รับรู้หน่อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้น้องต้องการความช่วยเหลืออย่างมากนะคะ เพราะว่าตอนนี้น้องเป็นโรคไตนะคะ เป็นโรคไตที่ต้องไปหาหมอนะคะ แต่ว่าน้องไม่มีเงินที่จะไปฟอกไตนะคะ และน้องก็เลยขอความช่วยเหลือเข้ามาทางช่องของน้องหอมท่าเดื่อนั่นเองนะคะ ก็วันนี้น้องหอมก็จะมาดูสถานที่แล้วก็จะมาดูถึงบ้านเลยว่าน้องเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก็วันนี้นะคะในคลิปนี้น้องหอมเตรียมมาแล้วนะคะ ก็คืออ่าช่วงก่อนปีใหม่นี้นะคะ ก็มี พี่ FC ของน้องหอมนะคะ ก็ได้ส่งมอบเงินมาให้น้องหอมนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ เพื่อให้เป็นของขวัญวันปีใหม่ ต้อนรับปีใหม่ให้กับน้องหอมนั่นเองนะคะ เรื่องนี้น้องหอมก็ต้องขอขอบคุณ พี่ FC มากๆเลยนะคะ และในวันนี้นะคะ น้องหอมเองจะมาช่วยเหลือนะคะ หรือว่าจะมาดูน้องสาวคนหนึ่งที่ขอความช่วยเหลือมานะคะ น้องหอมก็จะไปเห็นด้วยตาก่อน ถ้าน้องเขาเป็นโรคที่พูดจริง ๆนะคะ น้องหอมก็จะนำเงินนะคะนำเงินที่ พี่ FC มอบให้น้องหอมเป็นของขวัญในวันปีใหม่นะคะ ก็น้องหอมจะนำเงินส่วนนั้นเข้าไปช่วยเหลือน้องนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ เพราะว่า พี่ FC ส่งมาให้น้องหอม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ น้องหอมเองก็จะนำเงินที่ได้จาก พี่ FC นะคะ ไปช่วยเหลือน้อง หนึ่งพัน บาทนั่นเองนะคะแล้วตอนนี้เดี๋ยวน้องหอมจะโทรหาน้องเขาก่อนนะคะว่าบ้านอยู่แถวไหนนะคะ เพราะว่าตอนนี้น้องหอมก็เพิ่งมาถึงนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวลองติดต่อหาน้องเขาดูก่อนนะคะ ฮัลโหล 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 อ๋อ น้องปีว่าแถวตีนาจ้องสอนดีตีมังโกเนี่ยวะ ฮัลโหลยินว่า ฮะ เพื่อนเพื่อนตีปั๊มน้ำมัน ตอนนี้นะคะน้องหอมมาถึงที่หน้าบ้านของน้องแล้วนะคะ แต่อยู่ทางฝั่งนู้นเดี๋ยวจะข้ามฝั่งไปนะคะ ตอนนี้น้องรอต้อนรับอยู่อ่าหน้าบ้านเลยนะคะ เดี๋ยวเราข้ามฝั่งก่อนเพราะว่าตอนนี้เราที่เรามาคืออยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะคะ ไล่ไล่ออกไปอะไรออก นี่นะคะ สาวน้อยนะคะ สาวสวยของเรารอต้อนรับอยู่หน้าบ้านเลยนะคะมา ฮะ มา มานี่กัน นี่สาวน้อยของเราสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนะอันนี้น้องรอต้อนรับอยู่หน้าบ้านเลยนะคะเนาะเดี๋ยวตอนนี้เราเข้าไปในบ้านกันดีกว่า เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ข้างถนนนะคะ แบบเสียงรถเสียงรบกวนมันเยอะเกินนะคะ ก็เดี๋ยวเข้าบ้านของน้องดีกว่านะคะ อันนี้เป็นแม่เหรอคะ
เป็นนี่
อ๋อ อันนี้เป็นคุณแม่ อันนี้ลูก
ไอ้ปอ
อ๋อ อันนี้เป็นปอ
อะครับ
มีสามก้ออ่ะ มีหลายก้อ
อ๋อมีเจมีหลายแค่แต่ว่าเขามีอยู่
อ๋อ
ห้องของห้องมันนั่นเอออยู่ก็เพิ่นก็ห้านั่น
อ๋อ นี่แม่มันนางจำจำบุกี้นิดนึงค่ะนางจำจำบุกี้
เออ เออ มีครอบครัวอยู่นี่
อะไรกัน
อีเมก็ อู้เป็นแลมือห้องยาแลอีเมเมื่อไปแลเป็น
ไปดู
อันนี้ก็เมื่อไปมันเนี่ยฉันเมื่อร่วมที่ห้องยาเปลี่ยนทางเออเนี่ยก็
เส้นเลือดสมองแตกอ่ะ
อ๋อ
ต้องเมต้องรู้เป็นอ่ะ
อ๋อ ตอนนี้นะคะ น้องเขาอธิบายให้ฟังว่าทั้งแม่แล้วก็ตัวน้องด้วยนะคะ น้อง อ่า น้อง น้องพูดภาษาไทยได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่า อยากให้น้องสื่อสารภาษาไทยอ่ะจะได้ดี เพราะว่าคนที่ดูเขาจะได้ฟังออกเลยทีเดียวนะคะ ก็วันนี้น้องหอมก็ตื่นเต้นเหมือนกันที่ได้มาถึงบ้านน้องนะคะ เพราะว่าน้องหอมเองไม่เคยรู้จักน้องเขามาก่อนนะคะ ทั้งครอบครัวของน้องเลยนะคะ ในวันนี้น้องบอกว่าน้องที่เป็นโรคไตอยู่แล้วนะคะ ก็มีคุณแม่ได้ไปเฝ้าที่โรงพยาบาลนะคะ แล้วก็แม่ได้สะดุดล้มใช่ไหม
ค่ะ
สะดุดล้ม แม่ได้สะดุดล้ม แล้วก็แม่ก็ตอนนี้เป็นเลือด เลือดสมองแตกเหรอ
จ้ะ
เลือดสมอง โรคสมอง อะไรนะ
เส้นเลือดในสมองแตก
เส้นเลือด เส้นเลือดในสมองแตกด้วยนะคะ ก็ตอนนี้ที่เป็นโรคอยู่ก็คือทั้งสองคนแม่ลูกเลยนะคะ ก็ วันนี้ได้มาถึงที่บ้านน้องนะคะ แล้วก็น้องขอความช่วยเหลือมาทางผ่านทางช่องน้องหอมท่าเดื่อนะคะ ก็อยากให้คนบนโซเชียลหรือบนอินเทอร์เน็ตได้รับรู้กัน และอยากขอความช่วยเหลือจากพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่ที่รู้จักก็ก็ดีไม่รู้จักก็ดีนะคะ ก็อยากให้มาช่วยเหลือนั่นเองนะคะ ก็อยากให้น้องนะคะที่น้องอ่ะพูดภาษาไทยได้อยู่แล้วนะคะ อยากให้น้องสื่อสารแล้วก็พูดคุยกับเพื่อนๆพี่ๆหน่อยว่าต้องการอะไรยังไงอย่างเงี้ยได้ไหม
คือตอนนี้อ่ะมันมัน
มาใกล้ๆหน่อย
มันจำเป็นต้องฟอกแบบว่าเดือนละสี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดือนนึงต้องฟอกไตสี่ครั้งเลยเหรอ
ใช่ค่ะมันต้องไปฟอก
โอ้
ฟอกแต่ละครั้งก็ประมาณสองพันสามพันเงินมันก็ไม่มีมันก็ไปเรื่อยๆและงานก็ไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมทั้งบ้านคืออยู่กันแค่สามคนพ่อแม่ลูกใช่ไหม
ก็ลำบาก ตอนนี้อยู่ประมาณนี้อะค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้คืออยู่กันแค่สามคนพ่อแม่ลูกนะคะ แต่ว่าไม่มีไม่มีรายได้จากไหน
ถ้า มี ไม่มีค่ะ
อืม
ถ้าว่างๆพวกพวกพี่เขาก็จะมาเที่ยวหาอยู่ค่ะ
อืม นะคะ ก็ยังไงอ่ะ น้องเขาบอกว่าต้องฟอกไตเดือนสี่ครั้งเลยเหรอ
ใช่
โอ้ทำไมต้องทำไม
สัปดาห์สัปดาห์ละหนึ่งครั้งค่ะ
เหรอ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งที่จะต้องไปฟอกไต ฟอกไตรอบนึงละเท่าไหร่นะ
สองพันสามพัน
สองถึงสามพันบาท โอ
ต้องเอายากินด้วย
้ ต้องกินยาด้วย ตอนนี้อ่ะอันเนี้ยคืออ่าพี่ขอถามนิดนึงเนาะ เพราะว่าพี่อ่ะไม่เคยเป็นแล้วก็ไม่เคยรับรู้เกี่ยวกับกับเรื่องนี้ด้วยไง เหมือนตอนนี้ที่น้องเป็นอยู่อ่ะ คือมันเป็นขั้นร้ายร้ายแรงหรือยัง
ก็คือถ้าจะให้กลับมาดีก็คือต้องเปลี่ยนไตอะค่ะ
อ๋อต้องเปลี่ยนไต
หรือไม่ก็ต้องฟอกตลอดชีวิต
ต้องฟอกตลอดชีวิต <laughs> แล้วก็ฟอกตลอดชีวิตแล้วก็เดือนละสี่ครั้งด้วยนะคะ อันเนี้ย สุด <laughs> สุดจริงๆเลย
และ เมื่อตอนที่แม่เป็นแล้วใช่ไหมแล้วแล้วหนูไปทำเส้นที่แขนมาแขนหนูมาแล้วมันพองแล้วเขาทำให้เส้นเลือดมันขาดอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็ไปแก้ใหม่อีกตอนนี้ หมดไปเยอะมาก
เหรอ ที่แขนนี่คือเขาไปทำอะไรนะ ไป
ก็ก็จะเปลี่ยนจากที่คอมาเป็นที่แขนนะถ้าถ้าที่แขนใช้ได้แล้วก็เอาคอออก
เป็นเขาเขาฟอกอะไรคือฟอกไตที่พูดน่ะเหรอ
อืม
สุดได้ยินไหมเข้ามาใกล้ๆน้อยหน่อยมาใกล้ๆน้องหน่อย
ก็เหมือน เหมือนแบบว่า เหมือนแบบว่าฟอกไตก็คือเหมือนล้างไตอ่ะ
อ๋อคือหาหารูที่จะเข้าไปล้างอย่างนี้เหรอ
ล้างไต จาก
อ๋อคือเจาะตรงแขน เจาะตรงแขนคือทั้งสองข้างนี้แล้วเหรอ
จาก
ถอน
อันนี้ไปทำไปทำมาแล้วเขาทำเสีย
ถอน เสีย
แล้วเราต้องไปแก้อีกคนเดียว
อ๋อ เหรอ โอ้
มันพองเยอะพองมากเส้นเลือดข้างในมันมันขาด
โอ้ ทีแรกน้องหอมไม่เข้าใจว่าการที่เป็นโรคไตนั้นมันต้องทำอะไรและเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็คือเห็นจากที่น้องถ่ายรูปส่งมาให้นะคะ ก็คือแบบที่แบบว่าที่ปิดเนี่ยมีผ้าปิดแขนทั้งสองข้างแล้วก็ปิดคอเลย อันเนี้ยน้องหอมไม่รู้ว่าเป็นวิธีการฟอกไตของเขานะคะเนี้ยไม่รู้จริงๆ คือเขาต้องเจาะที่คอเราอย่างนี้เหรอ
ถ้าเป็นแบบว่าใหม่ๆใหม่ๆแรกๆอย่างเงี้ยเขาจะเจาะที่คอแล้วก็คอยล้างไตเพราะว่าไตเรามันไม่ทำงานแล้วแล้วก็มันไม่กรองมันมันไม่ฉี่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาเรากินน้ำเข้าไปมันก็จะไปค้างอยู่ตรงนั้น
อ๋อ อืม
เราก็ต้องฟอกเราก็ต้องลดปริมาณน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อต้องลดปริมาณน้ำในการกินด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ยรู้สึกฟังแล้วรู้สึกทรมานเหลือเกิน
ทรมานค่ะ
แล้วก็คือตอนนี้นะคะน้องหอมเองได้มาถึงที่บ้านน้องนะคะ น้องก็คือขอความช่วยเหลือเข้ามา อยากให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่เห็นจากในช่องน้องหอมนะคะ ก็อยากให้มาช่วยเหลือน้องๆนะคะ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนที่สามารถช่วยได้ก็ช่วยร่วมด้วยช่วยกันมนุษย์ด้วยกันนะคะ ก็คือทางครอบครัวนะคะ ไม่มีรายได้จากไหนนะคะ แล้วก็แถมแม่ก็ยังเป็นเส้นสมเอ่ออะไรนะเส้นเลือดสมองแตกอ่าแล้วตอนนี้แม่หายหรือยังคะ
เส้นอะไรสมอง ตอนนี้แม่
ยาดีแต่
ใช่แบบ
กินยากูว่าหน่อย
มันก็ค่อยๆดีขึ้นแต่มันต้องเอ่อยา
อ๋อ
ยาแบบ
ต้องกินตลอดอย่างนี้ต้องกินยาตลอดเลยใช่ไหมแล้วก็ทั้งหนูด้วยใช่ไหม
หนูอะกินตลอดเลย
กินตลอดเลย
ตลอดตลอดชีวิตไปเลย
ตลอด
แล้วก็กินกินกินวันละกี่ครั้งอ่ะกินเยอะไหมยาน่ะวันละกี่รอบ
อืม
แล้วค่ะ
ก็มันจะเป็นยาความดันสูง
โอ้มีความดันด้วยเหรอ
ใช่ไอที่เป็นโรคไตเนี่ยมันเกิดจากความดันสูง
อ๋อจริงเหรอ
ถ้าใครเป็นก็ฝากเลย
อ่าอันนี้อันนี้คือเตือนภัยนะคะสำหรับคนที่เป็นโรคความดันอยู่แล้วนะคะอยากให้เตือนภัยเพราะว่าน้องบอกว่าคนที่เริ่มอาการที่จะเป็นโรคไตนั้นเริ่มมาจากคนที่เป็นความดันสูงมาก่อนถึงจะไปอ่าไปถึงไตนะคะใช่ไหมประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเรื่องแบบนี้คือถ้าใครที่ไม่เคยเจอหรือไม่เคยเป็นจะไม่รู้เลยและน้องหอมเองก็ไม่เคยรู้เหมือนกันว่าการที่เป็นไตนั้นมันมาจากไหนนะคะตอนนี้ก็ได้รับรู้แล้วถ้าใครที่แบบว่าเป็นเลือดเอ่อโรคโรคความดันสูงอะไรเงี้ยต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะคะอยากให้น้องกับแม่แล้วกันพูดยังไงแล้วก็อยากให้อ่าให้คนบนอินเทอร์เน็ตบนโซเชียลได้รับรู้เพราะว่าตอนนี้น้องกับแม่หรือว่าทางครอบครัวของน้องนะคะต้องการความช่วยเหลืออย่างมากเลยเพราะว่าน้องต้องฟอกไตเดือนละสี่ครั้งนะคะแต่เท่าที่น้องหอมเคยรู้จักคร่าวๆจากที่อื่นมานะคะเท่าที่รู้คือเขาจะฟอกกันเดือนละหนึ่งครั้งแต่น้องนี่คือต้องฟอกเดือนละสี่ครั้งนะคะน้องหอมคิดว่าน่าจะหมดค่าใช้จ่ายเยอะแล้วก็น่าจะเป็นขั้นที่รุนแรงเหมือนกันนะคะคือต้องฟอกเดือนละสี่ครั้งถือว่าอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนั่นเองนะคะก็คือตอนนี้ทางบ้านของน้องไม่มี รายได้มาจากไหน เพราะว่าแม่ก็เป็นโรค
มามาไม่ก็
อย่างหนึ่งและส่วนน้องที่ว่าชื่อน้องหยกใช่ไหม
จ้ะ
อ่าน้องก็เป็นโรคเหมือนกันนะคะ ก็มีคุณพ่อคนเดียวที่จะต้องทำงานหรือว่าหาเลี้ยงทำกับข้าวเลี้ยงคนในบ้านนะคะ
เป็น
ก็เลยไม่มีรายได้มาจากไหนนะคะ น้องหยกเลยขอความช่วยเหลือมาทางช่องน้องหอมเลยอยากให้อ่าอยากให้ช่วยเหลือน้องหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ อยากให้สื่อสารเรื่องของน้อง ให้คนอื่นได้รับรู้หน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็อยากให้น้องหยกและคุณแม่อ่าเล่าหรือว่าพูดอะไรกับให้คนทางบ้านได้ฟังหน่อยว่าน้องต้องการความช่วยเหลือแบบไหน แล้วก็ถ้ามีพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนที่สามารถช่วยได้เขาก็จะช่วยหนูมาได้อะไรประมาณนี้เนาะอ่าให้ให้น้องบอกหน่อยว่าต้องการความช่วยเหลือแบบไหนบ้างอะไรอย่างนี้
ค่ะก็หนูก็อยากจะแบบว่าขอให้พวกอ่าพี่ๆที่ ช่วยเหลือมาช่วยเหลือหนูเรื่องค่าแบบว่าเออไปฟอกไตไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาที่ที่โรงพยาบาลเขาทำให้เส้นให้ทำให้แขนหนูแบบว่ามันพังอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้รับผิดชอบ
ไม่รับผิดชอบอะไรเลย
ใช่มันหมดไปเยอะมากแล้วหนูก็บอกเขาแล้วเขาก็บอกว่าเป็นความผิดของหนูที่หนูไปนอนพิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่วันนั้นที่เขาแบบว่าฟอกไม่ได้เพราะเขาทำเข็มเสียบเข้าเสียบออกเสียบเข้าเสียบออกแล้วมันก็ไปบาดแล้วมันก็แบบขาดข้างในอะค่ะแล้วตอนนั้นหนูก็ทรมานมากมันต้องแบบว่าต้องผ่าที่ขาแล้วก็เอาเส้นที่ขาเนี่ยมามาซ่อมที่มือ
โอ้ผ่า
แบบนั้น
ที่ขาก็ตอนนี้ก็มีรอยแผลด้วยเหรอ ต้องผ่าด้วย
มีค่ะ
โอ้มีรอยรอยแผลหลายที่เลย
ก็อยากจะขอความช่วยเหลือแค่เงินค่ารักษาแค่เงินค่ารักษาการฟอกไตอะค่ะประมาณนี้ก็ขอบคุณค่ะ
นะคะ อันนี้ก็คือไม่รู้จะพูดยังไงเลยอะฟังแล้วเศร้า <laughs> นะคะ
มันที่ผ่านมามันไม่รู้จะไปพึ่งใครแล้วไม่มีเงินให้ฟอก
ไม่ต้องน้อยใจ เดี๋ยวพี่ร้องตาม เข้าใจเข้าใจเนาะ เพราะว่าเรื่องแบบเนี้ยคือ ถ้าไม่เกิดจากตัวเองจะไม่เข้าใจว่ามันทรมานและลำบากขนาดไหนนะคะ ก็คือวันนี้นะคะ น้องอ่ะขอความช่วยเหลือนะคะ เข้ามาทางช่องน้องหอมก็คือก่อนก่อนปีใหม่อีกนะคะ แต่ว่าน้องหอมติดธุระหรือว่าติดงานที่ไม่มาไม่ได้จริงๆ พี่ก็เลยยังไม่ได้มา เพราะว่าทุกวันนี้พี่ก็ยังคิดอยู่ว่าน้องอ่ะอาจจะรอพี่อาจจะรอทุกวันด้วยแหละนะคะ แล้วก็แต่น้องหอมเองอ่ะยังติดงานที่ยังมาไม่ได้จริง ๆ ก็เลย
อ๋อนำก็หามาตุ้มถูก
ยังไม่ได้มานะคะ
วันนั้นอ่ะที่หนูทักไปหาพี่อะหนูปวด หมดหนทางเลยไม่รู้ว่าจะไปยังไง
ดีแล้วที่น้องอ่ะทักมาหาพี่เอ่อจะได้แบบว่ามีคนรู้ถ้าเอ่อใครที่เห็นในคลิปนี้ก็สามารถช่วยได้ก็อยากให้ช่วยน้องนะคะก็คือเอาจริงๆเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนอันนี้เรื่องแน่นอนแต่น้องอ่ะตัดสินใจทักทายมาหาพี่อ่ะดีแล้วอ่า
ใช่ค่ะ เพราะว่าหนูดูดูพี่คลิป
น้องก็คือรู้ว่าน้องหอมเองอะทำ YouTube และก็ไปช่วยเหลือคนอื่นเยอะและน้องก็คือขอความช่วยเหลือมาอยากให้น้องหอมเองได้ถ่ายทอดเรื่องราวของน้องได้ให้คนอื่นรับรู้หน่อยเผื่อมีคนที่สามารถช่วยเหลือน้องได้เพราะว่าน้องอะ สุดหนทางสุดจริงๆแล้วถึงจะขอความช่วยเหลือนะคะไม่ว่าใครก็เหมือนกันใครๆก็ตามนะคะที่การที่จะไปขอร้องให้ใครสักคนหนึ่งช่วยเหลือนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะ อ่ายื่นมือแล้วก็ออกไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นนะคะเรื่องนี้ถ้ามันไม่สุดจริงๆก็จะไม่มีการที่คำว่าขอร้องให้ช่วยหน่อยนะคะอันนี้เข้าใจนะคะถ้าใครที่ไม่เคยจนและใครที่ไม่เคยลำบากจะไม่รู้เลยว่าทำไม ต้องยื่นมือขอความช่วยเหลือจากคนอื่นนั่นเองนะคะก็วันนี้พี่มาพี่มาก็คือพยายามช่วยเต็มที่เพราะว่าจากที่เห็นเห็นเนาะอันนี้เห็นน้องแล้วก็สงสารจริงๆเพราะว่าพี่วันนี้ที่มาถึงบ้านก็อยากมาเห็นด้วยตาตัวเองว่าใช่เรื่องจริงไหมหรือว่าแค่เรื่องโกหกนะวันนี้ก็พี่ได้เห็นแล้วแต่ว่าเรื่องการที่จะช่วยเหลือนั้นนะคะก็อ่าถ้าพี่เพื่อนพี่ๆท่านไหนที่เห็นนะคะที่อยากช่วยเหลือน้องนะคะก็สามารถติดต่อมาหาช่องทางของน้องหอมนะคะก็เดี๋ยวจะฝากลิงก์การติดต่อของน้องหอมไว้ในใต้คลิปนี้นะคะก็สามารถเข้ามาช่วยเหลือกันได้นะคะเพราะว่าตอนนี้น้องลำบากจริงๆและต้องการ เงินที่จะไปฟอกไตนะคะและน้องก็บอกว่า วันพรุ่งนี้แล้วที่จะถึงวันกำหนดที่จะต้องไปฟอกไตอีกนะคะแต่วันนี้ยังไม่มีตังค์ที่จะไปฟอกเลยนะคะก็ ทุกคนทุกคนเราเหมือนกันหมดนะคะไม่มีใครรู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นขอแค่ให้วันนี้ผ่านไปให้ดีที่สุดก็เพียงพอแล้วนะคะเนาะก็วันนี้อ่าอันนี้คือที่พี่จะมาช่วยน้องนะในการพี่พี่ก็คือไม่ได้มีอะไรมากแต่พี่อยากจะช่วยค่ายาน้องนิดนึงนะก็เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหยกและกันนะคะเพราะว่า
ค่ะ
ไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> อันนี้ก็คือ
หนักมาก
อ่าน้ำเน็กน้ำใจจากอู้น้อยแม่เนาะอู้มาจอยแม่เทาเอ๊ะก็คือ
ตัวนะ
เออ
น้องคืออยู่ดีกินหวานนะ
เออเออเออ
เออจ้วมาจ้ว
จอยกายกกายานะ
เออเออ
ต้องลองแล้วลูกอ่ะ
เยอะ คือไปมันก็
อ่ะ
มันหนักเตะพี่เอ้ย
ใจมันหลับ
เออเข้าใจลูก
จะหาแค้นแค้น
แล้วค่ะ
มีก็เป็นที่ไหน
จะไม่ใครให้เกิดเป็นแล้วแม่
เออเออ
ทุกวันนี้โทษตัวเองตลอดว่าพ่อแม่ไป
เข้าใจ
มีก็เดียวเอ๋
เฝ้าเราแล้วแม่เป็น
พอหันอยู่บ้านนี่
อืมต้องที่ยังไร
หลังนอนเผาตัวนั้นห้าวห้องอะไรโทรมาพอคนเนี่ยกะ กามจ้างปากมีได้กล้าปากอะไรแก
อ๋อ อ๋อ เป็นยังคะแม่เป็นยังเออ
เพราะหนูไงแม่ถึงเป็น
ไม่หนูก็ไม่ต้องโทษตัวเองแบบนั้นเพราะว่าหนูก็ไม่ได้อยากจะเกิดที่มาเป็นโรคแบบนี้อยู่แล้วไม่มีใครอยากเป็นอยู่แล้วแต่ตอนนี้น้องก็คือถ้าหนูยิ่งคิดอย่างเนี้ยจะทำให้หนูยิ่งน้อยใจหนูจะยิ่งไม่มีกำลังใจเลย
มันมันก็คือความจริงนะพี่เพราะเป็นพ่อหนูแล้วแม่ก็เฝ้าหนูคนเดียวสามคืน แล้วก็ไม่ได้นอนแล้วก็
ก็ใช่ไงมัน
เป็นมา
เป็นลมไปใช่ไหม มันไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าไม่มีใครทุกคนไม่มีใครอยากเกิดเรื่องแบบนี้อยู่แล้วนะคะตอนนี้แถมน้องยังมาโทษตัวเองว่าเป็นเพราะน้องนะคะทำให้แม่ต้องเส้นเลือดสมองแตกไปด้วยนะคะอย่าไปคิดมากลูกเพราะว่ามันเป็น อธิบายยังไง <laughs> ไม่มีใครอยากเป็นอยู่แล้วนะอันนี้คือน้ำใจน้ำเล็กน้ำใจจากพี่ที่มาช่วยเหลือน้องนะเพราะว่าน้องหอมเองก็อยากให้คนที่เห็นในคลิปนี้นะคะก็ถ้า ใครที่สามารถช่วยเหลือได้ก็อยากให้ช่วยเหลือน้องจริงๆนะคะเพราะว่าน้องอ่ะสุดจริงๆแหละเข้าใจ ไม่รู้อธิบายยังไงเลยพูดแล้วก็ซึ้ง <laughs> นะคะก็ยิ้มไม่ออกเลยนะคะก็
เมื่อกี้นี่รอทั้งวันเลย
นะ
คิดว่าพี่จะไม่มา
<laughs> มาถ้าพี่บอกว่ามาก็คือมาแน่นอนเพราะว่าพี่ไปทำธุระเพิ่งกลับมาไงนะโอเคนะเป็นกำพี่เป็นกำลังใจให้นะลูกนะ
ยินดีค่ะ
<laughs> นะคะก็ขอฝากแล้วกันนะคะก็ขอฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะที่เห็นในคลิปนี้หรือว่าในช่องของน้องหอมนี้ไม่ว่าจะเห็นในช่องทางไหนก็แล้วแต่นะคะก็ถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนที่สามารถช่วยได้ก็อยากให้เข้ามาช่วยเหลือครอบครัวของน้องหยกด่วนหน่อยนะคะเพราะว่าตอนนี้น้องต้องฟอกไตเดือนละสี่ครั้งนะคะก็ต้องใช้อ่าต่อรอบต่อครั้งที่ไปก็คือต้องฟอกไตครั้งละ สองถึงสามพัน บาททุกครั้งเลยนะคะเรื่องนี้น้องหอมก็ขอฝากพี่ๆทุกคนด้วยละกันนะคะอันนี้ก็คือวันนี้น้องหอมก็คือมี ช่วยช่วยได้กำลังทรัพย์ตัวเองที่ที่ตัวเองมีนะคะก็ช่วยน้องไปนะคะก็คือ ช่วยแบบไม่ได้คิดอะไรตอบแทนเลยนะคะวันนี้มาเพื่อตั้งใจช่วยจริงๆแต่ว่าน้องหอมเอง ไม่ได้มีเป็นคนที่มีเงินไม่ใช่เป็นคนเศรษฐีอะไรมากมายนะคะแต่ว่าจะพยายามช่วยน้องให้เต็มที่และช่วยเป็นสื่อให้น้องเพื่อให้มีคนรู้จักน้องมากขึ้นและเผื่อจะมีคนที่เข้ามาช่วยเหลือน้องได้มากกว่านี้นะคะเพราะว่าถ้าน้องไม่ติดต่อมาหาน้องหอมน้องก็อาจจะหมดหนทางและจะไม่รู้ว่าจะติดต่อไม่รู้ว่าจะให้ใครมาช่วยเหลือนั่นเองนะคะก็น้องตัดสินน้องเลยตัดสินใจทักมาหาน้องหอมเพื่อให้มาช่วยเอ่อเพื่อเพื่อให้น้องหอมเองเป็นสื่อในการช่วยเหลือน้องอีกเส้นทางหนึ่งนะคะวันนี้น้องหอมก็พยายามเต็มที่แล้วนะคะก็ใครที่เห็นคลิปนี้ก็อยากอ่าใครที่ช่วยช่วยได้ก็อยากให้ช่วยช่วยด้วยกันนะคะมาลดเราด้วยกันนะคะการที่ทำบุญนั้นเวลาเราเอ่อตายไปหรือว่าเป็นอะไรไปนะคะมีแต่บุญเท่านั้นที่ สามารถไปด้วยกับเรานะคะ คนจะมีเงินเป็นร้อยเป็นล้านสิบล้านเยอะมากแค่ไหนก็คือเวลาเราตายไปเราก็ไม่ได้อยู่ดีนะคะ จะมีแค่บุญอย่างเดียวที่สามารถไปกับเราได้ตอนที่เราตายหรือว่าเสียชีวิตไปนั่นเองนะคะ ก็เรื่องนี้น้องหอมก็ช่วยได้เท่าที่น้องหอมช่วยได้นั่นเองนะคะ ยังไงก็ขอฝากพี่ทุกคนด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวในช่องทางติดต่อของน้องหอมนะคะ เดี๋ยวจะฝากไว้ในใต้คลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆด้านไหนที่อยากจะเข้าช่วยเหลือน้องนะคะ ก็สามารถทักทายมาหาน้องหอมได้ในช่องทางนี้นั่นเองนะคะ ก็ในคลิปนี้น้องหอมเองก็ขอขอลาพี่ๆทุกคนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็